อ่ะ อ่ะธกสนะครับงวดนี้นะ ให้แบบจึงสี่เลย นะครับวิ่งรูดสอง นะอยู่ที่สองหาง นะครับศูนย์ สอง หนึ่งและศูนย์ สอง สองชอบสอง หนึ่งและสอง สอง นะครับธกสงวดนี้ ก็ที่แล้วนะอาจารย์หาข้อมูลไม่เจอนะอาจารย์น่าจะให้สี่ ไม่รู้มันออกอะไรสี่เก้าหรืออะไรเนี่ย สมุดหาย
ดีจัง
ย้ายย้ายของนะ มาอยู่ออฟฟิศก็
แขวคือหักหัวเลย
เพราะมันออกเดือนละครั้งนะพี่น้อง
ผมมันดกขึ้นมันแขวหัก
หาอะไร ก็เลยจะมาอ่านก็หาไม่เจออ่ะ นี่ผล อันนี้คือธกสอ่ะเห็นไหมเอ่ยแคปไม่แคปก็แชร์ไปนะเฟซ
นั่นล่ะ ผมมันดกโพดโพดมันเลยหัก
นะต่อไปรัฐบาลนะรัฐบาลคงจะจะรู้เนาะ เมื่อวาน
รถอันนี้ห้องที่เป็น
เอาวนอบอกวนอ
เดี๋ยว
เมื่อวานนะครับเดินทางไปที่วัดไผ่พัฒนา
คือโรงเรียนครูอะบ้านเขามีบ่ รถจั่งซี้เลย
นะครับ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเพราะว่าเป็นวันโกนวันนี้เป็นวันพระนะมีโอกาสไปสักการะขอพรหลวงปู่
บ่ค่อยได้ยิน ป้าเขาค่อยได้ยิน อ๋อเอื้อยมันอยู่ติดครู มันมีรถจั่งซี้ล่ะห้อง
นะครับขอโชคลาภเพื่อได้มีเงินมาสร้างศาลา นะครับ ใครอยากได้มั้งนะเนี่ย เออเมื่อกี้ให้ใครอยากได้เลขธูปไหมเนี่ยหรือหรือจะรอลงหน้าหน้าเฟซดีไหมเนาะ เอาลงหน้าเฟซเนาะให้อาจารย์ลงคลิปใครจะอยากรู้ก่อนเนาะนี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะสิบสามพอหวยออกวันที่สิบเจ็ดอีกสามวัน นะครับ อีกนิดหนึ่งเอาเสียงมติส่วนใหญ่ เพราะยังไม่ได้ให้ที่ไหนได้พี่น้องกับตัวเองก็ซื้อแต่ lottery อยู่หน้าวัด นะซื้อแต่ lottery อยู่หน้าวัดไหม นั่นเป็นเลขที่ซื้อง่ายมาก แต่เป็นเลขวิ่งเดียวพี่น้อง อ่าเว่าจังสี่ก็เพิ่งไหมซื้อมาจากวัดเด้นี่ นี่มาจากวัดเพิ่นหลวงปู่ ชุดใหญ่ไม่มี แต่เป็นชุดสองใบ ชุดสองใบดอกพี่น้องอากลาก จะชูเลขเลขเลขธูปอย่างเดียวได้นี่ เลขของอาจารย์ก็ให้ไปแล้วก็ซื้อตามตัวนั้นอ้าวอยากเห็นใช่ไหม อ่าอาจารย์จะไม่บอกด้วยว่ามองเห็นเป็นเลขอะไรยังไงก็พิมพ์เอาเนาะ เลขธูปเด้อพี่น้องนะครับนะตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับขอให้มีโชคมีลาภจาก ปู่นะครับเพื่อได้ มีเงินมาสร้างบุญ กุศลร่วมกันสร้างศาลากับอาจารย์เด้อ นะครับเอาเป็นเด็กนี่ไหมพี่น้องว่าจังใดเห็นเป็นเลขอย่างกับพิมพ์เอาเด้อ นะพิมพ์ มันเห็นเหมือนกันไหมเอาพิมพ์ เห็นแล้วพิมพ์มาเด้อ ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์สิทุกคน จะได้ดูว่า มองเป็นตัวเดียวกันไหม แสดงยังไม่เห็นนะบางคนก็อยากเห็นเลขธูปค่ะ อ่ะพิมพ์นะครับ
สามสามเก้า
พิมพ์นะครับทุกคนพิมพ์ คุณประเสริฐนะพิมพ์มาแล้ว ใครจะเห็นเหมือนคุณประเสริฐอ้าวสรุป คุณสายฝน คุณสุรัชนาสรุปเห็นเหมือนกันเนาะ คุณสมหมายก็เห็นเป็นตัวเหมือนกัน มันสื่อไงเนาะพี่น้อง เออ นะ นะครับนะประมาณนี้แหละ นะที่เหมือน อ่ะ เป็นเลขไหลเลขที่วิ่งดีไหลดี ถ้าเป็นในหวยเราเนาะ โอเคแสดงว่าทุกคนเห็นเหมือนกัน นะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง เลขสื่อว่าเปลืองตังค์มีอยู่สองหางเท่านั้นแหละ นะ อืม พิจารณาเอาเนาะนะโชคลาภแต่ก่อนจะซื้อทุกทีทุกครั้งก็ตั้งจิตอธิษฐานซื้อเอา นะก่อนจะซื้อขอให้มีโชคมีลาภเด้อ นะครับ บุญกุศลหนุนนำส่งนะให้หลวงปู่ ช่วย ให้มีโชคมีลาภเอา นะ นะครับเอาตามนี้เด้อนะครับ อันนี้คือ ไป ทำบุญนะครับที่วัดไผ่พัฒนาเมื่อวาน ปกติก็ จุดต่างจังหวัดช่วงอยู่กรุงเทพมันไม่มีโอกาสตอนนี้ก็ จะไปทุกเดือนจะพยายามเนาะ นะครับเอา ต่อไปมาพูดถึงรัฐบาลใครยังไม่เห็นเนาะนะ อ้าวคุณจะพอเห็นอ้าวตัววิ่งนะครับ คือตัวเด่นเนี่ยคือตัวนี้นะ ไลฟ์สดครั้งที่แล้วอาจารย์บอกว่า ฟันไปที่ตัวไหนล่ะ <laughs> ทุกคน นะเด่นห้าและสี่ตัวอาจารย์ฟันไปนะให้น้ำหนักไปที่ตัวไหน นะ อาจารย์ฟันไปที่ตัวไหน อ่ะเดี๋ยวให้ชุดเต็ม ว่าบอกไปแล้วครั้งก่อนว่าให้ฟันไปที่ตัวไหนอ่ะดูเต็ม นะครับนี่เด่นสี่ มีสามหาง
เข้าใจ
เด่นห้าก็มีสามหาง นะครับแต่สี่เนี่ยอาจารย์ไล่จากสี่ห้าเป็นถึงสี่เก้านะเพราะอาจารย์ฟันไปที่สี่นะครับงวดนี้ เราก็เลยจับผูกมัดกันกับสี่ห้าด้วย นะไล่จากสี่ห้าจนถึงสี่เก้าในซื้อ lottery นะครับมันมีความเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ในขณะเดียวกันนะห้าไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่นะเอาความชัวร์สูตรของมันที่มันมาหลักสิบเมื่อกี้เท่านั้นเองเพราะสูตรของห้าเมื่อกี้มันมาหลักหน่วย นะเป็นหนึ่งมันมาอยู่ที่ห้าหนึ่ง ก็เลยเอาสูตรที่มันเป็นหลักสิบไหมจังบ่ได้กลับ นะครับอันนี้ประมาณนี้เพราะนั้นอาจารย์ให้น้ำหนักอยู่ที่หลักสี่ ลูดวิ่ง นะครับฟัง ปากเอานะครับ นะเห็นกันหมดแล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็ ลอง เอาไปหาซื้อ lottery เบิ้งเด้อ ทั้งเลขธูปนะครับทั้งเลขสูตร นะครับแต่คุณมีวาสนาส่ง อาจจะมีโชคมีลาภนะ ทำหมดรวมกันโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใน วันพุธเนาะ วันพุธก็ ใกล้แล้วล่ะนะ มาให้ แนวทางพี่น้องสปป.ลาว นะส่วนวันที่สิบเจ็ดหวยออกค่อยมา ว่ากันอีกมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ นะประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับขอให้ทุกคน โชคดีนะครับแล้วเจอกันนะครับ ในวันพุธนะครับโชคดีสวัสดีครับ